ค่ะวันนี้จะมาทดสอบนะคะ สารอันตรายต่างๆที่มีอยู่ในครีมว่าจะมีในครีม Forest Honey Bee Cream หรือครีมน้ำผึ้งป่าหรือเปล่าเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีปรอทนะคะ สเตียรอยด์มีไฮโดรควิโนนนะคะ แล้วก็มีเรทิโนอิกซึ่งเป็นสารต้องห้ามทั้งหมดเลยเริ่มแรกนะคะ เราจะตรวจสอบปรอทกันก่อนเลยเราก็กดมา ใส่ลงไปใน เบ้านี่นะคะ นี่เขาบอกให้ปาดลงมาแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ เท่าเม็ดถั่ว เสร็จแล้วก็หยดสารทดสอบลงไปนะคะ นี่ชุดทดสอบปรอทนะคะ ประมาณ 20 หยด โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วปิด ฝานะคะ แล้วก็ เนี่ย เราก็สลับไปอย่างนี้นะคะ พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่าของมันนะคะ น้ำยาก็คือเขาให้พลิกไปพลิกมาแบบนี้ คว่ำหงายคว่ำหงายแบบนี้ประมาณ 15-20 ครั้งนะ แล้วก็ตรวจสอบเลย ถ้าสมมุติว่ามีสารปรอทนะคะ จะต้องเป็นสีส้ม สีเหลือง ส้มอมแดงแบบนี้ แต่ถ้าน้ำยาทดสอบเป็นสีเขียวหรือไม่เปลี่ยนสีแสดงว่าไม่ตรวจพบสารปรอท ซึ่งนี่นะคะ เรา คว่ำหงายกันครบ 20 ครั้งแล้ว ก็คือ ไม่เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้คือชุดทดสอบปรอท เท่ากับว่าครีมเราปลอดภัยไม่มีปรอทนะคะ ต่อไปเราจะทดสอบสารสเตียรอยด์นะคะ ก็กดครีมออกมาอีก อันนี้คือจะเขียนสอเสือไว้ให้รู้ว่าทดสอบสเตียรอยด์เนาะ แล้วก็ปาดครีมลงมานะคะ ในเบ้า แล้วเราก็หยด นะคะ ที่เป็น น้ำยาเคมีที่ทดสอบสเตียรอยด์ประมาณ 4 หยดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้เดิมนะคะ คน ให้น้ำยากับเนื้อครีม เข้ากัน เขาบอกว่าให้คนทิ้งไว้ประมาณ 1 นาที และทิ้งไว้ต่ออีกประมาณ 5 นาที แต่เราก็แค่คนให้มันเข้ากันก็พอ ก็ประมาณเนี่ยค่ะ แค่คนให้เนื้อเข้ากัน ให้เนียนไปกับน้ำยากับตัวครีมนะคะ แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณ 3-5 นาที ต่อไปนะคะ เราจะทดสอบไฮโดรควิโนนนะคะ ซึ่งไฮโดรควิโนนเนี่ย สารทดสอบเขาจะเป็นผลึกสีเหลืองแบบนี้ ซึ่งวิธีใช้เขาจะให้ตักผลึกมาก่อนนะคะ ประมาณ 1 ช้อนแบบนี้ไฮโดรควิโนนก็คือตัวฮอนกฮูกนะคะ ก็จะเทลงไปประมาณ 1 ช้อนแบบนี้ แล้วเราถึงจะ ใช้ครีมนะคะ ปาดครีมลงไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็วิธีทดสอบก็คือให้คนทันทีเลย เขาบอกว่าต้องให้เห็นค่าทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งไว้ ถ้าครีมกับตัวสารทดสอบคนรวมกันแล้วเนี่ยยังเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ สีของชุดทดสอบมันเป็นผลึกสีเหลืองเนาะ แสดงว่าครีมนั้นปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีม่วง สีออกทึบๆเนี่ย คือสีน้ำเงินดำอะไรพวกนี้คือมีไฮโดรควิโนนนะคะ ซึ่งเป็นสารต้องห้าม แต่เขาให้ตรวจสอบทันทีภายใน 5 วินาทีก็นี่นะคะ ของเรายังเป็นสีเหลืองตามเดิมนะคะ ก็คือตรวจสอบว่าผ่านนะคะ ไม่มีไฮโดรควิโนน ต่อไปเป็นเรทิโนอิกนะคะ ก็คือเป็นสารที่อันตรายอีกตัวหนึ่งในเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้ต้องดึงผลึกออกมาสักประมาณ 10 ชิ้นนะคะ เราตักครีมลงมาก่อน ประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผลึกนะคะ ประมาณ 10 ผลึกนะคะ ซึ่งอันนี้ก้อนใหญ่ไป ผลึกเล็กๆประมาณนี้ เทลงไปนะคะ ที่ตัวครีม แล้วเขาก็บอกว่าให้กดผลึกเนี่ย จมๆลงไปที่ครีม ให้มันจมลงไป เพื่อให้เรายังเห็นว่าผลึกมันเปลี่ยนสีไหมนะคะ ถ้าผลึกไม่เปลี่ยนสีนั่นคือครีมปลอดภัยนะคะ แต่ว่าถ้าผลึกนะคะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงแดงหรือสีแดง ก็คือผลเป็นบวก นั่นก็คือครีมมีเรทิโนอิก ก็คือไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือนี่จุ่มลงไปแล้วไม่เปลี่ยนสีนะคะ ผลึกก็ยังเป็นสีปกติ สีขาวปกตินะคะ ก็คือครีมปลอดภัย อันนี้ก็ยังเป็นสีเหลือง